อันนี้เหือข้ามน้ำซองอยู่วังเวียงใส่พลังงานน้ำกันดึงสลิงนี่เกาะใส่พุนแล้วก็อาใส่แห้งน้ำไหลนี่ดึงพาเหือไปไปหาปลาได้บนนี่ดูไดโซเฟอร์เรียกตื่นแล้วนะเตรียมเดินทางเขา สิไปทางพุ่นก็นดึงสายเชลิงจากพุ่นมาเกาะซะนี้ศัยแหงน้ำพัดแล้วก็ดึงพุฝนเพื่อข้ามไปพุ่นผู้ออกแบบนม่มันผู้นี้แหละเนี่ยพ่นาออกแบบกับสอยไอ้น้องมีผู้สาวนั่งเฮียงข้างชมวิวอยู่ผในในในู้จึงใดเจ้ามีคนนั่งท่าจ,าจัจพุพลเนี่ยกดเปาะมาเกาะอ,อยู่ในนี้อา่บาบังคับของมาเลยนะแต่นี้ ใส่แหงน้ำพาไปเลยเนี้ยเนี้ยเนอะมันเป็นอย่างค่อยอนุโลมเด้อบต้องเก่งมกเก่งใจค่อยแต่ว่าผู้นั้นเราบรได้ผู้นั้นนะผู้นั้นเราให้ค่อยไปนั่งไกล้เันเนอะ พาย,ยาก่อนจะพูงามๆอันนี้นลูกคา้าทำลมอยู่คุณคลั่กแรเหงื่อเจ้านี่ใส่พลังงานน้ำาบได้เสียงกันเสียคำนี่นนะบบได้เสียพลังงานอย่างเมื่อใส่สายส,ายสลิงอยู่เทงคุณมัดเกาะใช่ตอนนี้แต่ใส่แหงน้ำไหลนี่พาดข้ามไปพุน่นพอสิข้ามกลับมากันดึงสายสลิงตะเกาะฟางนั้นน้ำดึงมาพี่แหงลายแหงลายออกแบบนีย ฝรั่งนางทาเหอ่อ <c oughs> เราตากแดดเป็นตะฮอนลายหอนลายคอยบอ่อไว้ค <c oughs> นย่างมาจวดคนชั่วหลอฝรั่งตกใจนี่ <c oughs> ตกใจก็เป็นท้วกันนะเจ้าเนาะกัน <c oughs> แล้วว่าตกใจเป็นแต่คนลาวฉันเนาะฝรั่งก็ตกใจเป็น <c oughs> ทำเฮาขึ้นไปเฮิงเนี่ยมันน้ำจากหลเ <c oughs> วลาย่างระวังยนั <c oughs> ยนยันสิบพัน ยานชิวพันมาถึงมื่นแล้วนะยันหมื่นมันเป็นไหหลมั่งก็แหละจะว่าย่างได้รางข้อยานชิพันยันหมื่นเนี่ยมีคนนั่งท่าสเปอร์อีกมาก็พอดีมาจอดท่ารถเนี่ยคลักหลายแห้งน้ำแห้งเราเนี่ยมากการออกแบบเพื่อเราหลาข้อยเ่ี่ยวไปสร้างอยู่บ้านค้อยตะกอนเนี่ยไปเฮ็ดข้ามน้ำประกันมึงเนาะเป็นจังใดข้ามเหื่อเนี่ยแต่ว่าจะเอาใส่แห้งน้ำเนีอน้ำแห้งจะค่อยไปได้ อ้าวจอดเซิร์นชะลาลาขหน่อยระวังเด้อจะเตสะดุดเด้อค่อยๆย,ย่างเด้อพี่น้องป้องปายเลย <c oughs> ร่อยโทรศัพท์จะรุ่นดีเนาะนั่งเต่งบะเป็นยังนั่งเต่งบะแตก <c oughs> โ,โทรศัพท์ส่ <c oughs>